มาจากทุกคนคลิปนี้จะมาเล่าเรื่อง loop สร้างเงินแสน เมื่อก่อนอ่ะป๊อปเคยเอ่อเรียก loop นี้ว่า loop มหัศจรรย์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าคุณจะเอาไปใช้กับการสร้างเอ่อเงินจาก digital product แบบอื่นด้วยก็ได้ แต่เนี้ยป๊อปย่อมันลงมา ให้มันเป็น loop สำหรับการทำงานที่ Etsy ค่ะ จริงๆอ่ะมันมีแค่นี้เองถ้าคุณเห็นภาพรวมของมันเนาะอ่าป๊อปเลยพามาดูก่อนว่าจริงๆอ่ะให้โฟกัสง่ายๆค่ะ มันมาแค่ loop คุณวนครบ loop นี้ก่อนแล้วคุณค่อยขยับไปอันถัดไป หลายคนจะที่คุณไปไม่ถึงไหนอ่ะเพราะคุณสเปะสปะค่ะ คุณมัวแต่เช็คตลาดนู้น key นั้นทำได้ไหมตลาดนั้นมันเป็นยังไง เราไปตรงนั้นมันแบบเฟ้อแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณกำลังโฟกัสผิดที่ เราจะสร้างเงินอ่าเงินแสนเนี่ย เป้าของเราอยู่ที่ Etsy ใช่ไหม คุณก็แค่ต้องมาโฟกัสที่ Etsy ค่ะ คุณหยิบ product ขึ้นมา อ่ะ คุณทำสินค้าหนึ่งอย่าง แล้วคุณก็อยู่กับมัน มันถึงเป็น loop นี้ อ่า มา เดี๋ยวบ๊อบจะพาไปดูค่ะ จริงๆบ๊อบเคยสอนนานแล้ว ประมาณสองปีแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เลยกลับมาให้แบบนักเรียนเห็นภาพมากขึ้นว่า เอ่อ ถ้ามันเป็น digital product อ่า จริงๆอ่ะก่อนหน้านู้นก็เป็น digital product เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นอ่ะป๊อปสอนในสายของสร้างตัวตนอ่ะทำช่องแล้วก็มี product ของตัวเอง ซึ่งมันเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณ get กับมัน อ่ะ อย่างอันนี้ใช่ไหม วันนี้เราจะพูดถึง loop ที่เราอ่ะจะทำ digital product ไปขายที่ Etsy โอเคป่ะ อ่า เพราะฉะนั้น key ของมันมีแค่สี่ขั้นตอนค่ะ key มีแค่สี่ขั้นตอน ก็คือค้นหา แล้วก็สร้างค่ะ แล้วก็ขาย แล้วก็ขยาย มีแค่นี้ค่ะ ค้นหาคืออะไรไปดูกัน ค้นหาก็คือหาว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย อ่า จุดเริ่มของสินค้าที่คุณจะขาย อ่า ค้นหาคือหาสินค้าที่คุณจะขายค่ะ วิธีการก็คือคุณก็หาจากเอ่อ Etsy Search Auto Complete ก็ได้ อ่า หรือคุณจะดูหมวดใน Marketplace ที่อยู่ใน Etsy ก็ได้ หรือคุณจะถาม ChatGPT ก็ได้ อ่า ส่องสินค้าคู่แข่งอ่านรีวิว แล้วก็หาจุดว่าอันไหนที่คุณทำได้ อันนี้คือ loop ค้นหาค่ะ พอคุณได้ค้นหาและตัดสินใจว่าคุณจะทำสินค้าอะไร เช่นจะทำ Color Swatch ก็ไปอยู่กับตลาด Color Swatch ถ้าจะทำฟอนต์ก็อยู่กับตลาดฟอนต์ ถ้าจะทำ Apple Watch ก็ไปอยู่กับตลาด Apple Watch แค่นี้คุณอย่าเพิ่งไปไกลค่ะ คุณอย่าเพิ่งไปไกล น้องสีไม่เห็นทำหลายหลายหลายอันเลยอะไม่เห็นต้องทำหลายล้านเลยอะวน loop อยู่แค่นี้ อ่า แค่ loop เราจะเล็กหรือใหญ่ สเกลที่คุณอยากจะทำอะค่ะ มันจะใหญ่ขึ้นไปได้ขนาดไหนเท่านั้นเอง ถัดมาพอคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำ product หนึ่งอย่าง ก็มาสร้างค่ะ อ่า เห็นปะมันเริ่มมันเข้ามันเข้า step สร้างแล้ว ก็มาสร้างค่ะ อ่า ก็เริ่มสร้างค่ะ และเริ่มสร้างจากสิ่งที่คุณสนุก หรือคุณไปเจอว่ามันเป็นกระแส คนกำลังอยากได้ คุณก็จะขายง่ายค่ะ สิ่งที่คุณต้องหาคือ อ่า คุณอยากขายทุกคนมี feeling ของความอยากขายไม่ผิด แต่คุณต้องหาความอยากขายที่มันคู่กับกระแสของตลาดด้วย มันก็จะง่ายค่ะ หรือเอาความสนุกนำทางก่อนก็ได้ เพราะตอนช่วงที่คุณกำลังสร้าง product ค่ะ มันต้องเหมือนหลอกล่อใจของคุณให้คุณอยากทำงาน เพราะถ้าคุณไม่อยากทำงาน มันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ไงประเด็นนะอ่า เพราะฉะนั้นช่วงสร้างเนี่ย เอาความสนุกเข้ามาค่ะ อ่า คุณจะใช้ Canva Procreate หรือคุณจะใช้ ChatGPT ใช้ AI ได้หมด อันนี้คือ skill ของ how to คุณ get ไหมอีสร้างเนี่ย คุณก็ไปหา how to ค่ะว่า อ๋อ โอเค ฉันจะทำ color swatch และมันทำยังไง ตัวสินค้ามันทำยังไง ฉันจะทำฟอนต์และตัวสินค้าของฟอนต์มันทำยังไง อ่า อันเนี้ยคือการสร้าง แล้วเราก็จะผลิตขึ้นมาค่ะ ผลิตขึ้นมา ผลิตขึ้นมา พอเราสร้างเสร็จเริ่มมีสินค้าอยู่แล้ว ประมาณนึงแล้ว อ่า มาแล้วห้าสิบ list จริงๆอะมาตั้งแต่สิบ list แรกคุณก็ทำขายไปด้วยอยู่แล้วถูกปะแต่พอคุณเริ่มมาเยอะคุณค่อยโฟกัสเต็มที่ก็ได้ เรื่องอะเออ ฉันจะยิง ad ไหมอ่า ฉันจะขายยังไงทำโซเชียลเพิ่มไหม หรือว่าต้องยังไง เออ เนี่ย อันนี้มันก็อยู่ขาย คุณต้องมี product ก่อน คุณถึงจะมาขายถูกไหม ถ้า product คุณยังไม่มี มีอยู่ห้า list เนี่ย มันจะขายอะไรก่อน คุณก็ต้องผลิตก็คือสร้างให้มันขึ้นมาเยอะๆ แล้วระหว่างที่คุณสร้างคุณก็เริ่มมาขายว่า อ่า Etsy ไม่ได้แค่ขายค่ะ แต่ถ้าคุณทำ เอส อี โอ ไปด้วย เข้าใจระบบ Etsy ไปด้วยในระหว่างที่คุณส่งงาน ในระหว่างที่สร้างกับขายเนี่ย loop เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันค่ะ สร้างเสร็จเอาไปขึ้นขาย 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 ระหว่างที่สร้างเสร็จแล้วคุณก็แค่ทำให้มันลงล็อกกับ Search Engine ของ Etsy เท่านั้นเอง มันก็จะไปทำงานของมัน Auto Matching Auto อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรามีหน้าที่คือทำให้มันตรงเฉยๆคุณ get ใช่ไหมอ่ะไม่ปกตินะ อ่า ทีเนี้ยอีตอนขายเนี่ยมันก็จะมันกับขายกับสร้างมันก็จะอยู่ใน loop ไล่ๆกันใกล้ๆกันค่ะ ทีเนี้ยเราก็จะวนแค่สร้างกับขาย สร้างกับขาย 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 ถูกไหมถูกปะ loop มันจะอยู่นี้ คุณจะสลับไปเดี๋ยวสร้างปุ๊บขายสร้าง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 ขาย จนคุณเริ่มเติบโต อ่ะ เริ่มแบบมียอดแล้ว เริ่มแบบว่า เออทำงานคล่องขึ้นแล้ว เริ่มเข้าใจ marketing ใดๆมากขึ้นแล้ว เราก็ค่อยไปขยาย อ่า ขยายเนี่ย คุณจะขยายไปสินค้าตัวถัดไป หรือคุณจะขยายมีร้านที่สอง หรือทำอะไรทำระบบอะไรให้มันช่วยคุณขายได้ auto ขึ้นอีกไหม ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะอยู่ใน loop ของขยาย อ่า มันจะเกี่ยวเกี่ยวกันนิดๆ อย่างขยายบางทีอาจจะเป็นโปรโมทไปด้วยก็ได้ ช่องทางเพิ่มช่องทาง เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย loop หลักๆมันมีแค่สี่ loop สี่ loop หลัก แต่แค่คุณต้องโฟกัสให้มันถูกค่ะ แล้วคุณไม่ต้องไปดูตลาดอื่น ไม่ต้องไปดู อันนั้นมันเฟอไปแล้วคนขายเยอะ เราขายที่ Etsy ค่ะ ถ้าตลาด Etsy มันยังอยู่ แสดงว่ามันมีช่องให้คุณขาย คุณแค่เข้าให้ถูก key อยู่ให้ถูกจุดค่ะ ทำให้มันถูกที่ค่ะ อย่าไปคิดเยอะ แล้วก็วนอยู่แค่นี้ค่ะ อีขยายเนี่ยมันตอนสุดท้าย คุณอยู่โฟกัสไหนอะ ถ้าคุณยังไม่มี product คุณต้องอยู่โฟกัสค้นหาถูกไหม คุณต้องตัดสินใจทำ product ก่อน พอตัดสินใจได้แล้วคราวนี้คุณอยู่ใน loop สร้างถูกป่ะ คุณตอนนี้คุณยังอยู่ใน loop สร้าง ก็ผลิตเยอะๆค่ะ อ่า ไม่ต้องไปสร้างหลายๆอัน สร้างทีละอัน ทำทีละอย่าง แล้วก็ขาย สร้างแล้วก็ขาย ระหว่างนี้คุณจะได้เรียนรู้เรื่อง marketing การตลาด เอส อี โอ อัลกอริทึม อะไรเงี้ย มันจะวนอยู่ในเนี้ย อ่า จากนั้นถ้ามันลงตัวแล้ว เริ่มเซลล์เริ่มมาแล้ว โอเค เข้าใจแล้ว มันมาเซลล์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยไปขยาย แค่นั้นจ้ะ โอเคไหม เออ เอา loop นี้มาฝาก เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ คุณอยู่แค่นี้ ไหนพิมพ์มาให้ดูหน่อยว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ loop ไหน คุณอยู่ค้นหาไหม ยังไม่รู้เลยจะทำอะไรขาย หรือคุณอยู่สร้าง เออ กำลังฝึกเรียนรู้ อ่า how to ของครูอยู่ว่าทำสินค้ายังไง หรือตอนนี้คุณมีสินค้าเยอะแล้ว อยู่ในแบบโฟกัสเรื่องขายทำยอดให้มากขึ้นอย่างนี้ อ่า ไหนพิมพ์ให้ดูหน่อย อ่า หนึ่ง สร้าง สอง เอ้ย หนึ่ง ค้นหา สอง สร้าง สาม ขาย หรือใครอยู่ขยายก็กดสี่ อ่า ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ พวกคุณอยู่ loop ไหนกัน เล่าให้ฟังหน่อยสิ และที่แน่ๆ ถ้าชอบแบบนี้ อุ๊ย วันนี้มาดูจริงจัง ดูเครียด ดูเครียด <laughs> แต่ loop เนี้ยเป็น loop หากินตั้งแต่ป๊อปเริ่มเปิดเพจ ตั้งแต่ป๊อปเริ่มทำช่อง มันมี loop แค่นี้ แต่ก่อนหน้านี้ป๊อปเคยสอนเป็น loop มหัศจรรย์ ตอนนั้นป๊อปสอนสายสร้างตัวตนทำคำคอร์สค่ะ ก็ได้ loop เดียวกัน อันเดียวกัน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะมาเล่าเป็นไลฟ์ให้ฟังสนุกสนุก เอาเป็นว่าตอนนี้ไป recheck ก่อน และอย่าหลุดโฟกัสค่ะ วนอยู่แค่ใน loop นี้พอ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น แค่นี้คุณได้เงินแสนแน่นอน เอาเป็นว่าไปค่ะ พร้อมพิมพ์ลุย แล้วเราจะไปด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วทุกคน เนี่ยมัน มันไม่อันนี้ให้ป๊อปใช่ไหม แต่ทุกคนเข้าใจนะ โอเค <laughs> บ๊ายบาย